ตัวใหญ่ครับ ไอ้นี่แม่ตะขาบนะครับ ดูหางครับดูหาง นี่ครับ นึกถึงว่าวอย่าลืมนึกถึง ว่าวตะขาบ5ตัวนะครับตัวนี้ ตะขาบขึ้นแล้วนะครับนี่ ใกล้ๆกันนะครับวันนี้ ลั่นแล้วครับลั่นแล้วครับ สวัสดีครับผมแดดร่มลมตกครับ นี่มาปล่อยว่าวนะครับ ตะขาบครับว่าวตะขาบ เสียงลั่นเลยนะครับ ตะขาบใหญ่ครับตะขาบใหญ่ มาดูอีกตัวนะครับ ไหนเอ่ยเข้ากล้องหน่อยมาแล้วครับมาแล้วครับ แม่ตะขาบนะครับ ตะขาบครับตะขาบ ไม่เล็กนะครับตัวนี้ไม่เล็กนะครับ มาดูแม่ตะขาบครับ นี่นะครับ1 2 3 4 5 6ครับ ลูกดกสุด นั่นนะครับขึ้นแล้ว ไทยบ้านครับไทยบ้านเล่นว่าว ตะขาบครับตะขาบ ลั่นเลยครับลั่น